พี่น้องมาใหม่ค่ะ นี่จะมารีวิวกินเอ่อตะโกให้ดู มารีวิวกินตะโกให้ดูก่อนจ้ะ ลืมลืม นี่หอมหอมเลยเด้อจ้ะ ตะโกเผือก อืม อร่อยมาก ไม่หวานมากเด้อจ้ะ อืม ของพี่คนนี้ ใครอยากกินอะไรสั่งได้เลยค่ะ สั่งได้นะคะ แต่ว่าต้องสั่งแบบ ให้รวมกันหลายๆคนนะจ๊ะ แกทำให้ นี่ค่ะ อืมใบเตยนะจ๊ะเนี่ย เอาใบเตยห่อจ้ะ อร่อยค่ะ อร่อย แกทำ ทำสดๆเลยเด้อจ้ะเนี่ย แล้วก็จะมารีวิวตะโก ไม่ใช่ตะโก ขนมถั่วแปบจ้ะ อันนี้ใส่งาคั่วนะคะ ลูกโตๆเลยจ้ะ มีอยู่ห้าลูกเด้อนี่ โตๆแบบนี้จ้ะ ขนมไอ เอ่อตะโกก็หกลูกด้วยจ้ะ หอมงาคั่วมาก ใครอยากกินอะไรสั่งเขาได้เลยเด้อจ้ะ แต่ว่านี่เดือนไอ แกจะไม่อยู่แล้วจ้ะ แกจะกลับเมืองไทย ใส่ น้ำตาลงา ยั่วๆ อืม หอมอันเนี้ย หอมงา อีกจะคำ <laughs> อีกจะคำจ้ะ เดี๋ยวจีน้อยใจ ใส่จุกๆเลยจ้ะ โรยน้ำตาลจุกๆ อันนี้กล่องนึงนี่ ห้ายูโรด้วยจ้ะ จุกๆค่ะ <laughs> ใหญ่ไปไหม <laughs> ใหญ่ไปไหม อืม อืม อืม